ท่านเป็นกระเทยยืนอยู่ตรงนี้นะคะท่านเป็นธรรมชาติค่ะท่านไม่เข้าใจว่าโลกเรา จะผลิตยานอวกาศ ไปทำไมเราบินไปไกลขนาดนั้นเพื่อยอมรับวิทยาศาสตร์นอกโลกแต่คนที่ยืนข้างๆท่านเป็นเพื่อนท่านท่านกลับไม่ยอมรับและมองว่าพวกเขาผิดธรรมชาติ
ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไม่ใช่แค่ชายกับหญิงนะครับเป็นสิ่งที่มีมานานมากและเราก็พยายามเอากฎหมายเนี่ยไปตั้งเกณฑ์ไปตั้งมาตรฐานว่ามันควรจะเป็นอย่างไรด้วยคำว่าศีลธรรมอันดี นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาถึงทุกวันนี้ครับเพราะว่าเมื่อโลกเราเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านี้มันก็เลยชัดเจนขึ้นมาว่าก่อนหน้านี้มาตรฐานต่างๆของสังคมไม่ว่าจะเป็นด้วยความเชื่อด้วยวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ย มันกดทับสิ่งเหล่านี้มาตลอด
ตัดคำว่าชายหญิง ออกจาก ประมวลกฎหมายแพ่งนะฮะเป็นการกระทบท่านประธานกับสิทธิ ของประชาชน ที่เป็นชายหญิง ทั้งประเทศนะฮะซึ่งอยากจะยังคงคำนี้ไว้ ซึ่งเป็นสิทธิที่ จำเป็นที่จะต้องรับฟังนะครับ
ประเทศไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรากำลัง บังคับ ผู้นำทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรืออิสลาม ให้ต้องประกอบพิธีสมรส ให้กับคู่รักทุกเพศ ซึ่ง ผิดกับหลักศาสนาของเขา เขาไม่ได้ต่อต้านครับความรักความรักเป็นสิ่งสวยงามในทุกศาสนาครับ แต่นี่คือสิ่งที่เขากังวลใจ
เรากำลังจะไปทำลายจารีตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่ยึดถือปฏิบัติมาหลายร้อยปีเรากำลังฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างให้มีเพศผู้เพศเมียและสร้างมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุด ผมอยากให้ท่านมีข้อยกเว้นเพื่องดเว้นบังคับใช้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเพราะ การรับหลักการหรือการเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้เป็นความผิดที่ร้ายแรงในหลักการของศาสนาอิสลามครับ
คือท่านจะยุ่งอะไรกับเขานักหนามันหนักหัวใครผมอยากจะรู้ปล่อยให้เขาแต่งงานกันปล่อยให้คนมันเท่ากันเนี่ยเขาจะแต่งงานกับใครท่านยุ่งอะไรด้วยเขาไม่เชิญท่านไปงานแต่งอยู่แล้วท่านไม่ต้องใส่ซองให้เขาหรอก
พี่น้องประชาชนที่กำลังจะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้กำลังรอด้วยความอดทน ทำไมพวกท่านถึงไม่มีหัวใจแบบนี้ ถามว่าถ้าผ่านกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันทำให้พวกเราสมรสกันไม่ได้เหรอกฎหมายฉบับนี้จะทำให้ประเทศไทยจนลงเหรอไม่ใช่กฎหมายฉบับนี้ แค่ทำให้คนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเพศอะไรเท่ากัน นี่คือเรื่องง่ายๆที่พวกเขาต้องการ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้